ถ้าพูดถึงเรื่องของสแกมเมอร์นะคะทุกคนโค้ชบอกเลยว่าทุกวันนี้นะคะมาหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะและก็สาวๆเนี่ยที่เพิ่งเริ่มเข้าสู่สายฝอเนี่ยก็เยอะมากนะคะแล้วก็กลัวสแกมเมอร์นะคะเพราะว่าวันนี้ก็มี inbox มาค่ะทุกคนว่าโค้ชคะเนี่ยเพิ่งเริ่มเข้าสู่สายฝอแต่ว่ารู้สึกว่ากลัวสแกมเมอร์มากๆเลยนะคะวันนี้ได้คุยกับฝอมาหนึ่งคนนะคะแต่เขาก็ไม่ใช่ฝอหรอกนะคะเขาเป็นหนุ่มเอเชียนี่แหละนะคะแล้วเขาเนี่ยวิดีโอคอลมาหาเราเลยค่ะโค้ชแต่เขาอยู่ในรถนั่นเองนะคะแล้วเขาก็โบกไม้โบกมือนะเหมือนทักทายกับเรานะคะแต่ผู้หญิงน่าจะไม่เป็นภาษาค่ะทุกคนนั่นแหละนะคะแล้วเสร็จทีนี้ก็เลยอายนะทุกคนปิดโทรศัพท์ไปนะคะโค้ชบอกเลยนะคะทุกคนว่านะคะเวลาที่เขาโทรมาเนี่ยเราไม่ควรที่จะอายหรือว่ากดวางสายเขานะคะเราจะต้องสังเกตค่ะทุกคนว่านะคะเขาโทรมาหาเรากี่นาทีนะคะเพราะว่าพวกสแกมเมอร์บางคนค่ะโทรมาหาแค่สองวิสามวินาทีนะคะหรือว่าสองนาทีหนึ่งนาทีอะไรแบบนี้เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะเพื่อที่เขาเนี่ยจะไม่ให้เราจับไตเขาได้นั่นเองนะเขาอาจจะเปิดวิดีโอนะคะทุกคนให้เราดูก็ได้นะคะเราจะต้องเป็นภาษาค่ะทุกคนเพราะว่าเวลาที่เขานะคะวิดีโอคอลมาหาเราเนี่ยเราจะต้องสื่อสารกับเขาเข้าใจนะทุกคนอ่าโค้ชบอกเลยว่าถามชื่อเขาไปเลยค่ะทุกคนว่าเขาชื่อว่าอะไรนะคะแล้วดูว่าเขานะคะตอบตามแบบว่าคำถามเราหรือเปล่าตอบตรงคำถามเราหรือเปล่านั่นแหละนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละนะคะเราจะต้องสื่อสารกันค่ะทุกคนไม่ใช่ว่าเห็นหน้าเขาเขาเปิดวิดีโอคอลอ่าคุยกับเราแต่เขาไม่คุยกับเราเขาเปิดให้เราดูเขาทำงานอะไรแบบนี้ก็ไม่ใช่นะทุกคนมันอาจจะเป็นวิดีโอก็ได้นะที่เขาแบบว่าไปเอามาจากที่อื่นนะคะแล้วก็เอามาลงให้เราดูให้เราคุยกับอ่าวิดีโอนั่นเองค่ะทุกคนอันนี้ก็ต้องระวังไว้ด้วยนะคะเพราะนั้นเราจะต้องมีความพร้อมในการที่เราเนี่ยจะคุยวิดีโอคอลกับฟอร์มไม่ต้องอายค่ะทุกคนเราจะต้องคุยกับคนที่มีตัวตนเท่านั้นนะคะต้องกล้าคุยถ้าอยากจะเดินสู่สายฝอเนาะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคนที่คนได้ยินมาวันนี้นะคะนั่นก็คือการที่แบบว่าเราไม่เคยเห็นหน้าฝอเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยวิดีโอคอลหากันเลยและเขาเป็นสายเปย์อะไรแบบนี้นะคะโค้ชว่าในหลักของความเป็นจริงนะคะทุกคนมันเป็นไปได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้นะคะทุกคนที่แบบว่าคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยไม่เคยแบบวิดีโอคอลหรือว่าไม่เคยเจอกันตัวเป็นๆเนี่ยจะมาเป็นสายเปย์ให้เรานะทุกคนมันเป็นไปไม่ได้คิดดีๆนะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราโชคดีที่แบบว่าได้เจอฟอที่เปย์นะคะทุกคนแล้วเขาเปย์กี่บาทล่ะคะทุกคนถ้าเขาเปย์พันสองพันนะเพื่อซื้ออะไรให้เรานิดๆหน่อยๆทำพาสปอร์ตแล้วพาสปอร์ตทำแค่พันกว่าบาทเองค่ะทุกคนเนาะมันไม่ใช่วีซ่านั่นเองนะคะถ้าเขาส่งเงินมาให้เราทำพาสปอร์ตนะทุกคนเพื่อที่จะแบบว่าซื้อใจเราก็มีเหมือนกันนะคะเขาอาจจะลงทุนน้อยๆเพื่อที่เขาจะได้กำไรเยอะๆก็ได้เพราะนั้นต้องระวังไว้ด้วยคิดถึงหลักความเป็นจริงไว้เยอะๆค่ะทุกคนว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอว่าเราเนี่ยไม่เคยเจอหน้าเขาเลยนะเรายังไม่ได้ทำอะไรให้เขาเลยนะเรายังไม่ได้ทำให้เขารักอะค่ะทุกคนไม่มีใครที่จะมาเปย์ให้เราง่ายๆนะคะทุกคนอะไรที่มันได้มาง่ายมันมักจะไม่ใช่แล้วก็มันมักจะไม่ดีค่ะทุกคนแล้วก็มันมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานนะคะเพราะนั้นดูอะไร แบบว่าถ้าเราอะต้องการอะไรเราต้องดูนานๆค่ะยิ่งเป็นเนื้อคู่ของเรานะทุกคนโค้ชบอกเลยว่า เราจะต้องใช้เวลาเรียนรู้กันค่ะทุกคนให้เราเนี่ยเห็นหน้าเขาก่อนนะคะและก็ให้เขาเนี่ยบินมาหาเราก่อนไม่ใช่ว่าเราเนี่ยนะคะจะไปทำวีซ่าทำพาสปอร์ตอะไรก็แล้วแต่แล้วก็บินไปหาเขาทั้งๆที่เราเนี่ยยังไม่เคยเจอหน้าเขาเลยไม่รู้เลยว่าเขาหน้าตายังไงบ้านช่องห้องหับเขาเป็นยังไงมันอันตรายกับเรามากๆเลยนะคะทุกคนเมืองนอกนะคะทุกคนมันไม่ใช่เล่นๆนะคะเขาไปถึงบ้านเขาเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายกับเราก็ได้และก็ไม่ได้กลับมาเมืองไทยก็ได้คุณมีลูกมีครอบครัวอยู่คุณคิดเยอะๆนะคะอย่าคิดว่าตัวเองเนี่ยโชคดีแล้วที่แบบว่าได้เจอฝอที่เปย์ทั้งๆที่แบบว่ายังไม่ได้เจอหน้ากันเลยนะคะถ้าคุณได้เจอคนที่แบบว่าเปย์ทั้งๆที่ยังไม่ได้เจอหน้าแล้วเขามีตัวตนจริงๆก็ ยินดีด้วยนะคะแล้วก็ขอให้คุณโชคดีแล้วกันนะคะแต่ว่าโค้ชอยากจะเตือนว่ามันเป็นไปได้น้อยมากๆเลยค่ะทุกคนเปอร์เซ็นต์ที่เขาเนี่ยจะมีตัวตนจริงๆเนาะนั่นแหละโค้ชก็ไม่อยากให้ทุกคนโดนหลอกนะคะทุกคนเนาะนั่นแหละนะทุกคนก็นะคะคิดเยอะๆแล้วก็มีสติเยอะๆค่ะทุกคนคิดถึงหลักของความเป็นจริงว่าเฮ้ยถ้าเป็นเราเนี่ยนะคะคนที่เราเนี่ยยังไม่เคยเจอหน้าเลยเนี่ยเราจะกล้าเปย์ให้เขาไหมเราจะกล้าซื้อของแพงๆหรือว่าส่งเงินอะไรให้ไหมนะคะถ้าเราเนี่ยยังไม่ได้วิดีโอคอลกันเลยอะไรแบบนี้นะคะทุกคนลองเอาไปคิดดูนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครมีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาให้โค้ชดูเลยนะคะว่าทุกคนมีความคิดเห็นแบบไหนกันบ้างและก็ฝากทุกคนนะคะกดไลค์นะคะกดแชร์นะคะกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ